สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ น้อยมาอัปเดตเด็กๆที่บ้านสามบุญให้ทุกๆท่านได้ชมช่วงเย็นนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นกรงใหญ่นะคะ กรงใหญ่ของเด็กๆที่บ้านสามบุญค่ะ เนี่ยค่ะ โอ้ย เปิดแฟลชค่ะ โอ้ยตายแล้วลูกแม่ เปิดแฟลชค่ะ โอ้แสบตาไหมลูก แสบตาไหมคะ เนี่ยค่ะ คือกินอาหารแล้วส่วนหนึ่งนะคะ ให้เด็กๆเล่นค่ะ แต่ว่าสงสัยจะหิวอีกนะคะนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวอีก นู่นละค่ะ รอบดึกนะคะ เนี่ยค่ะ จะประมาณนี้ค่ะ เด็กๆค่ะ รอบเย็นค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมหมิวน้อยนะคะ หมิวน้อยจะเล่นอยู่เตียงค่ะ เล่นอยู่เตียงกับแม่ค่ะ เอ้ย แต่ละคน น่าเอ็นดูทั้งนั้นเลย เด็กๆบ้านสามบุญค่ะ เดี๋ยวเราไปดูหมิวน้อยกันนะคะ หมิวน้อยอยู่ไหนเอ่ย ตาอีเอ้า มาอยู่ฝั่งนี้เหรอลูก ไปเล่นของเล่นปะ ไปฝั่งโน้นนะ ฝั่งโน้นนั้นนอนกับแม่นะคะ โอ้ย กล้อง นอนกับแม่นะคะ นอนกับแม่เล่นกับแม่ทั้งวันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้ามีเวลาก็อยู่กับเด็กๆประมาณนี้ค่ะ เล่นด้วยกันนอนด้วยกันอยู่ตรงนี้เลยค่ะ กินนอนเล่นอยู่ด้วยกันตรงนี้เลยค่ะ เด็กๆก็เล่นมุมโน้น นอนตรงนี้ นอนตรงนี้ โอ้ย มีที่ให้เล่นเยอะแยะเลยค่ะ เนี่ยเล่นในอุโมงค์ค่ะ เดี๋ยวลูกลูกลูก โอ้ เดี๋ยวนะคะ เอาเด็กๆออกมา เดี๋ยวทุกท่านไม่ได้ชมค่ะ อื้อ มาฝั่งนี้ลูกมา มาเร็วๆ ค่ะ มาอัปเดตช่วงเย็นเย็นนะคะ ว่าเด็กๆเล่นอยู่ยังไง อยู่แบบไหนกันนะคะ ก็อยู่กับแม่น้อยนี่แหละค่ะ กินนอนอยู่ด้วยกันเนี่ยค่ะ <laughs> แม่น้อยก็กินอยู่กับเด็กๆค่ะ กินนอนอยู่ด้วยกันค่ะ บนเตียงนี้เลย เด็กๆน่ารักมากเลย เด็กๆน่ารักมากเลยค่ะ <laughs> มาช่วงช่วงช่วงกินอิ่มเพิ่งตื่นนะคะเนี่ยเพิ่งตื่นนะคะ เมื่อกี้แม่ไปซื้อนมมากินค่ะ แม่ก็กินนมค่ะ ลูกก็กินนมค่ะ แล้วยังไม่ป้อนนะคะ ป้อนอ่าอีกรอบนึงค่ะ รอบสุดท้ายค่ะ ให้กินอาหารก็เอ้ย <laughs> อีเอ้ยเล่นสนุกเลย มามาเล่นตรงนี้มาลูกมาอ่ะ เขาจะชอบเล่นตรงนี้มากนะคะเนี่ย เขาเล่นลูกบอลด้วยกันค่ะ เล่นลูกลูกปิงปองอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะเล่นด้วยกัน มาเร็วมา มาเร็วเร็วเร็ว บุญเงินบุญเงินมาทางนี้เร็ว อ้าวไปฝั่งโน้นอีกแล้วโน้นอยู่บนเก้าอี้นะคะนู่นค่ะ บนเก้าอี้ค่ะ อุ้ยอุ้ยตกตกตกอุ้ยอุ้ยตกตกเฮ้ยเฮ้ยกลัวกลัว นั่นนั่น <laughs> เดี๋ยวตกเตียงค่ะ โอ้อยู่ในอุโมงค์แง มาฝั่งนี้แล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เหมียวน้อยของเรา เล่นแบบเพลิดเพลินนะคะอุ้ยไปไปเล่นโชว์ตรงนี้หน่อยปะโชว์ตรงนี้ให้ดูหน่อยเร็วๆโชว์ลูกบอลนะลูกนะ เล่นโชว์ให้ดูหน่อยเร็วๆ บุญเงิน อ่าไม่โชว์ซะงั้นไปแล้วค่ะ ไม่โชว์ค่ะไม่โชว์ค่ะ สนใจสนใจอะไรเฮ้ยเฮ้ยมาทางนี้เร็ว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  เร็ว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  ทางนี้ทางนี้เร็ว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  มาลูกมามามา มาเร็ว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  จ๊ะอีนี่ไงลูกเล่นอันนี้เหรอลูกอ่ะอ่ะ มาเร็วเร็ว เออแสบตาเหรอลูกแสบตาโอเคโอเคแม่รู้แล้ว เดี๋ยวจะพาไปชมเด็กใหม่นะคะเด็กใหม่ค่ะ อยากให้ทุกท่านได้ตั้งชื่อด้วยกันนะคะมีจะเป็นบุญชูหรือบุญเติมหรือบุญเพิ่มดีคะ มีเด็กใหม่มานะคะ มีเด็กใหม่มาค่ะ พานี้พาเด็กๆใหม่ไปหาหมอนะคะไปหาคุณหมอตรวจเช็คร่างกายค่ะหยอดเห็บหมัดค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมเด็กใหม่นะคะให้ทุกท่านโหวตชื่อนะคะ โหวตชื่อจะเป็นบุญเพิ่มหรือบุญเติมหรือว่าบุญชูดีคะ เด็กใหม่ค่ะอยู่ฝั่งโน้นนะคะเดี๋ยวรอก่อนนะคะ เล่นกับหมิวน้อยแป๊บหนึ่งนะคะเล่นกับหมิวน้อยก่อน เนี่ยค่ะค่ำมาก็ จะเล่นอยู่อย่างนี้แหละค่ะเดี๋ยว ดึกสักหน่อยนะคะแม่น้อยถึงจะเข้าไปอยู่ในกรงค่ะอันนี้แม่น้อยเล่นด้วยเขานอนตักนอนหนุนอยู่ใกล้ๆเรานะคะนอนเล่นคอเคลียร์กับเราค่ะเด็กชุดนี้ค่ะเด็กชุดนี้เลี้ยงง่ายนะคะ เลี้ยงง่ายค่ะคุ้น ชินกับเราค่ะ เริ่มจะเริ่มจะรู้จักแล้วว่า ว่าเราน่ะ ไม่ทำร้ายอย่างนี้นะคะ เอ้ยไปแล้วอุ้ยอุ้ยมาทางนี้ทางนี้ลูก มาเร็ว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 ฝั่งนี้ลูกฝั่งนี้ มาฝั่งนี้เร็วๆ <laughs> เล่นในอุโมงค์กันค่ะเล่นในอุโมงค์หนูไปฝั่งโน้นลูกฝั่งโน้นค่ะ เนี่ย ฝั่งโน้นนะ เนี่ยค่ะลูกเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ จะอยู่แถวๆนี้แหละเล่นอยู่ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยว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 แม่น้อยพาไปชมเด็กใหม่นะคะ นะคะบริเวณบ้านค่ะ นะคะ โอ้ยลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยค่ะ มาดูเด็กใหม่เด็กใหม่นอนค่ะ สวัสดีครับ หนูชื่อบุญเพิ่มหรือบุญเติมดีครับไหนดูลูกกินอาหารหมดหรือยังน้ำหมดหรือยัง อืมอืม เดี๋ยวแม่เอาน้ำให้ เออไม่ร้องหรอกลูกเจ็บขานี่ค่ะ ขาด้านนี้แหละค่ะนี่ นี่ค่ะ ครับลูกครับเนี่ยค่ะ ให้ให้อยู่ตรงนี้นะคะ เด็กใหม่ค่ะ เด็กใหม่ยังร้องอยู่นะคะ เด็กใหม่ยังร้องอยู่ค่ะ ครับลูก ครับ อืมเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำสะอาดให้นะ ให้หายเจ็บขาก่อน ไม่ออกลูกไม่ออกมาไม่ออกมา ไม่ออกมาไม่ออกมา เขาไม่เคยโดนขังนะคะ ค่ะ <laughs> ร้องอยากออกค่ะ ไม่ออกหรอกอยู่ตรงนั้นเหรอลูก โอเคนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านในการรับชมคลิปนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้ ให้เด็กๆบ้านสามบุญนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เด็กๆบ๊ายบายค่ะ เด็กๆบ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ